และนั่นเป็นคืนแรกที่ผมรู้สึกว่า เราอาจเล็กกว่าที่เคยคิดไว้มาก ในยุคที่ไม่มีวิทยาศาสตร์ ไม่มีกล้อง ไม่มีคอมพิวเตอร์ มีแค่มนุษย์คนหนึ่งกับฟ้าที่เปลี่ยนไปในแต่ละคืน ผู้คนเริ่มสังเกต ดวงอาทิตย์ขึ้นจากตะวันออกตกทางตะวันตก ดวงจันทร์เปลี่ยนรูปร่าง ดาวบางดวงปรากฏเฉพาะบางฤดู บางดวงเคลื่อนที่ต่างจากดาวอื่น และสิ่งที่พวกเขาทำคือ เฝ้าดู เฝ้าดูจนเกิดการเรียนรู้ เรียนรู้จนเริ่มมีคำอธิบาย และคำอธิบายเหล่านั้นกลายเป็นความเชื่อ ดวงดาวจึงถูกเชื่อมโยงกับเทพเจ้า กับโชคชะตา กับสงคราม กับความตาย กลุ่มดาวบางกลุ่มเป็นสัตว์ บางกลุ่มเป็นนักรบ บางกลุ่มเป็นเครื่องหมายของความอุดมสมบูรณ์ ท้องฟ้าคือทั้งแผนที่ ปฏิทิน และนิทาน เมื่อโลกเริ่มมีเมือง มีอารยธรรม การสังเกตดวงดาวก็เริ่มมีระบบ ชาวบาบิโลนสร้างตารางตำแหน่งดาวไว้ในแผ่นดินเหนียว ชาวอียิปต์วางแนวพีระมิดตามการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ชาวอินเดียคำนวณรอบโคจรของดาวเคราะห์ ชาวจีนจดบันทึกสุริยุปราคาและใช้ฟ้าทำนายการเปลี่ยนราชวงศ์ แม้จะยังไม่มีสูตรคำนวณ แต่มนุษย์เริ่มเข้าใจว่า ฟ้าไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างไร้ระเบียบ แต่มีกฎเกณฑ์บางอย่างซ่อนอยู่